สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษาระบบเกียร์นะครับ คันนี้เป็น Ford Eco Boost ตัวพันนะ มีปัญหา เกียร์กระโดด เกียร์กระชากนะบางครั้ง เร่งไม่ไปนะ FC โทรมาสอบถามนะให้ เราจึงนะ แนะนำให้ FC นะขับ มาเรื่อยๆช้าๆนะไม่ต้องรีบขับมาแล้วก็มาทำการตรวจเช็คหน้างานนะครับว่าคันนี้ สาเหตุเกิดจากอะไรนะเป็นอะไรได้บ้างนะในรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คอมพิวเตอร์เข้าตรวจสอบนะครับว่าคันนี้ จะเจออะไรบ้างนะในระบบเกียร์ของเขานะครับ ไปดูด้านในกันเลยครับผม มานะมาดูด้านในนะ เราใช้คอมพิวเตอร์นะครับ เข้าตรวจสอบนะตรวจเช็ค ก่อนที่ จะซ่อมนะต้องวิเคราะห์งานก่อนนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ รหัสโค้ดที่ขึ้นนะครับ P07A3 นะครับ ชิ้นส่วนฝืด ของเกียร์ A on ค้างนะ A on ค้างนี่คือ ก้ามปู A นั่นเองนะมีปัญหานะครับ อีกแล้วนะฟอร์ด คันนี้นะเราจะทำการ ยกนะฮะแล้วก็ นำเกียร์ลงมา ทำการซ่อมนะไปดูวิธีการซ่อมของเรานะครับว่า รุ่นนี้ทำแบบไหนบ้างนะฮะ ไปดูไปชมกันเลยครับผม นะคันนี้นะ หลังจาก จับโค้ดเสร็จนะเจอปัญหาแล้วนะครับก็ นำขึ้นลิฟต์ยกนะแล้วก็จะยกเกียร์ลงมานะฮะ การถอดก็คล้ายๆกับเฟียสต้านะฮะ เฟียสต้าตัว 1.5 นะฮะแต่ว่าตัวนี้เป็น Eco Boost ตัวพันนะครับ ถอดก็ถอดเพลานะครับ ซ้ายขวาออกนะ แล้วก็ลูกหมาก ปีกนกตรงนี้นะ ชุดสายไฟ ไม่ควรถอดนะชุดนี้ ก้ามปู KB และกล่องนะ ยกลงมาทั้งตัวนะครับ อุ้ย <laughs> แล้วก็ ต่อไปนะถอด ท่อไอเสียนะครับผม นะตัวนี้เราถอดน็อตรอบเกียร์นะก็จะยกลงมา เลยนะ ดูนะรุ่นนี้นะไม่มี torque นะไม่มี torque เกียร์นะครับผม ไม่ต้องถอดน็อต torque เกียร์นะครับ หลังจากถอดชิ้นส่วนอะไรหมด น็อตเรียบร้อยถอดน็อตเรียบร้อยนะหลังจากถอดน็อตเรียบร้อยนะครับ มาดูนะชุดด้านในของเกียร์ตัวนี้นะ Ford Eco Boost ตัวพันนะครับ หน้าตาไม่เหมือนกับ Ford Fiesta 1.5 หรือ 1.6 นะครับผม อ่ะลงมาดูกันนะครับ
ไปไป เจ๊ไปข้างไหนเลยพี่
ระวังร่วงระวังหล่น โอ้ยหน้าตาเหมือนเครื่องจักร อย่างหนึ่งเลยนะ
พี่ดูไอ้
ตัวปัญหาครับตัวนี้ตัวปัญหานะฮะ
กระดาษเราไปไหน
นี่นะไฟเฟืองโชว์นะฮะบนหน้าปัด อย่าลืม ถามหานะครับอู่ช่าง
หนึ่งสองหัว
ตั้มนะอู่ช่างตั้ม หรือแง้เจริญการช่างนะครับ จัดจบงบไม่บานปลายนะเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะรุ่นนี้นะ Ford Eco Boost ตัวพันนะเกียร์มีปัญหานะครับ A on ค้างนะ ก้ามปู A ติดขัด ประมาณนั้นนะครับ มาก่อนนะครับมาก่อนที่เราจะรื้อนะครับ ตัวนี้ก็ต้อง mark ด้วยนะครับ เครื่องไฟวินนะครับ ที่การถอดก็คล้ายๆกันนะครับ มัดหัวจีบนะครับถอด
ไป
4 ตัวมัดหัวจีบ4 ตัวถอดออกมานะครับ มอเตอร์ก้ามปู AB นะครับผม เอาต่อไปเป็น กิ๊บล็อกหรือว่าปิดล็อกนะงัดออกมานะครับ เงียบ ออกมาเลี้ยว
ไอ้กูเพื่อนนะ
เป็นหน้าตาแบบนี้ ก่อนจะถอดออกมานะสังเกตนะว่าฟันเฟืองมันจะไม่เท่ากันนะ ตำแหน่งเนี่ย ตรงนี้นะ ใส่ให้ตรงลายเดิมนะเวลาประกอบนะครับ
หัวนี่มันอยู่ตรงกับอะไรไม่ต้องหมดแล้ว หกมาหกมา
นะ ดึงออกมา
ออก11 หาเลย
ป้าบ
เฮ้ยไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ตัวนี้ต้องคีมทางอย่างเดียวพี่ดู
ครีมทาง ครีมทางนะครับ ไม่ใช่ครีมทาหน้านะครับผม
นะ
นี่เดี๋ยว นี่ลักษณะเขานะดูด้วยนะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับ พินล็อกก็สำคัญนะสำคัญทุกจุดนะครับ A V เห็นไหม V A หงาย A คว่ำแล้วแต่เข้าใจนะครับ
AV มันคล้ายๆกันกับหนังญี่ปุ่น
ประมาณนี้นะ AV นะทีมงานบอกคล้าย กับหนังญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น AV จะเกี่ยวไหมเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ
เลยแล้วมั้ง
นับไปยังนับไปยังนับไปยังเดี๋ยวไส้ทะลักไส้ทะลุ ไส้ทะลักออกมาอีก ไม่เป็นไรฮะทีมงานเรามืออาชีพนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ หยอกเล่นเฉยๆนะ เดี๋ยวนะฮะรอช็อตเด็ดนะครับ จะนำชุดคลัตช์ออก
ตั้งนี้พี่ดู แน่นมากนะ
เอาอีกข้างหนึ่งข้างนี้ไม่ออกเอาอีกข้างหนึ่ง ชุดนี้ใหม่นี่แพงมากนะ มี 80,000 นะรุ่นนี้ ทำซ้ำอีกข้างนะไม่ออกเตรียมล่มนะครับ มาแล้วหลุดแล้วนะครับ ว้าว
ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
มาดูด้านในมาดูด้านใน
มันไม่มีจานกดนะครับ
ตัวนี้ไม่มีจานกดนะครับ นี่เป็นลูกปืนคลัตช์นะครับ มีรอยไหม้ด้วยนะตัวนี้ มีรอยไหม้ นี่นะตัวที่มีปัญหานะ
น้ำมันมีเพิ่นบ่ล่ะ
A on ค้างนะครับคือตัวนี้นะ
น้ำมันมีบ่ล่ะเขียนมาอย่างอีกเลย
A on ค้างนะ A ใหญ่ B เล็กนะ เดี๋ยวเราถอดออกมายนกันนะตัวนี้ ทีนี้มาดูในเกียร์กันนะฮะ กับอาการที่ก้ามปูเอจับติดหรือติดขัดนะครับ สังเกตว่าในเกียร์ลูกนี้จะมีคราบสนิมนะ คราบสนิมหรือคราบน้ำนะ ที่ตกค้างอยู่นะ นี่ ชัดเจนนะเนี่ย ลูกปืน เลื่อน เนี่ยตรงนี้นะ เป็นรอยนะ ทำให้ติดขัดนะครับ จับติดหรือติดขัดสาเหตุเกิดจากน้ำเข้านะต้องระวังนะรถรุ่นนี้อย่าพยายามขับลุยน้ำนะ เห็นน้ำท่วมนี่ให้เลี่ยงเลยนะ ไม่งั้นก็ต้องขับจนกว่า น้ำจะแห้งนะ แต่พอแห้งมาก็จะเป็นสภาพนี้นะ ทางที่ดีอย่าลุยนะครับผม ทางที่ดีอย่าลุยน้ำนะครับ มาดูตัว B นะ สภาพเหมือนกันเลยนะครับผม ตัวนี้นะเราจะเปลี่ยนทั้งคู่เลยฮะ A กับ B ไปเลยนะฮะเพื่อจบปัญหาไม่ต้องยกสองรอบนะครับ อายุงานก็พอๆกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะ ตรงนี้ล้างน้ำได้นะแต่ล้างต้องเผาให้แห้งนะ แห้งเสร็จนะก็ต้องทำความสะอาดตรงนี้นะ ตรงที่ ล้อตัวนี้จะไปสัมผัสนะ ล้อเลื่อนตรงนี้นะจะไปสัมผัสนะครับ ทำให้สะอาดนะ งานที่เราทำออกไปนะครับ รับประกันทุกชิ้นนะครับ รับประกันทุกชิ้นงานนะครับผม เนาะ นี่เป็นก้ามปูชุดเดิมเขานะครับ แล้วก็ ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้นะ ต้องเปลี่ยนนะฮะมัน น่าจะเกิดเสียงดังนะเวลาใส่เข้าไปนะครับ มีรอยไหม้ด้วยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก้ามปูใส่เข้าไปแล้วนะครับ มาร์กก็ เหมือนเดิมนะในตระกูลฟอร์ดเฟต้า มาร์กเหมือนกันนะฮะตัวนี้เวลาใส่ก้ามปูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบอก มาร์กด้านบนอีกทีเวลาประกอบนะครับผม อันนี้นะเราใส่คลัตช์ไปแล้วนะ
บอกมาก็ไม่หรอก
พินล็อกนะใส่เข้ากับตามเดิมนะมีร่องของมันอยู่นะอย่างที่บอกเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วิธีการเซตคือ13รอบนะ ตรงนี้นะมอเตอร์ AB นะหมุนเซตชุดคลัตช์ใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะประกอบเข้าไป นะฮะแล้วก็ทำการ โปรแกรมเกียร์กันนะหรือว่ารีเซ็ตเกียร์กันนะครับ ให้ทีมงานประกอบเข้าไปเลยครับผม Ford Eco Boost นะฮะ จับเกียร์ที่เรายกลงมาเปลี่ยนก้ามปูนะแล้วก็เซตชุดคลัตช์เข้าไปใหม่นะฮะ
เอาที่อาครับ
ตอนนี้
อาชี
สตาร์ทเครื่องติดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทำการ
ยิงชื่อ
เอาโปรแกรมโป เกียร์นะครับ
โปรแกรมเกียร์
แกมโปไม่ได้เหรอโอ้โปรแกรมเกียร์นะครับผม ตอนนี้ทีมงานกำลังโปรอยู่นะครับ ก็เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปวิ่งทดสอบกันนะกับ
เก็บเช็ดถ้วยผม
รถคันนี้นะครับผม เดี๋ยวรอทีมงานเราโปรแกรมให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราออกไปทดสอบวิ่งด้วยกันเลยนะครับผมหลังจากโปรเสร็จแล้วนะฮะโปรแกรมเกียร์เสร็จแล้วนะครับ จะวิ่งทดสอบนะวันนี้ ให้ทีมงาน เป็นพลขับนะครับ นี่นะขึ้นป้ายชัดเจนนะครับฟอร์ดมาด้านะครับ มีปัญหา เกี่ยวกับรถนะครับ มาเลยนะ อู่แง้เจริญการช่างนะครับผม ออกตัวมาจากที่อู่ก็ รู้สึกว่านิ่มนะเกียร์เปลี่ยนรอบต่ำนะครับ นิ่งเลยนิ่งเลยเดี๋ยวไปวิ่งไกลๆให้ดูรอบเปลี่ยนเกียร์นะครับผม รอบไม่สูงนะครับผม นิ่มมากนะ smooth มากเลยนะครับ นี่ซัดรอบสูงนะตอนนี้ 6,000 รอบนะครับ โอ้โห ในตระกูลฟอร์ดนะเวลา running นะก็ต้องวิ่งไกลๆหน่อยครับ5 โล 10 โล 20 โลนะ ต้องวิ่งระยะทางยาวๆไกลๆนะเพื่อให้อุปกรณ์นะ และกล่องนะเรียนรู้นะครับ ให้มันจำมาง่ายๆซะนะ ประมาณนี้นะ คันนี้นะ วิ่ง smooth มากนะ
เกียร์นิ่มมาก
เกียร์นิ่มมากเลยนะทีมงานบอก
แต่ชุดคลัตช์นี่แพงโคตรแพงเลย
ชุดคลัตช์นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
เบิกใหม่นี่80,000 70,000 กว่าเกือบ80,000
เบิกใหม่ มากับเรานะไม่ถึงนะครับผมราคาย่อมเยานะครับ จัดจบให้ทุกคันนะงบไม่บานปลายนะครับอยู่ในงบที่เรา จำกัดให้นะ ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้นะครับ FC มาเราก็ดีใจแล้วนะครับผม งานที่ทำออกไปเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ นะจบแล้วนะคันนี้ จัดการเปลี่ยนก้ามปูนะครับ A B แล้วก็ลูกปืนคลัตช์นะฮะ ชุดคลัตช์ไม่ได้เสียนะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับประหยัดไปนะฮะ เปิดไฟเห็นหน้ากันหน่อยนะครับ จบแล้วกับงานที่ทำออกไปนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนะฮะที่เราทำออกมานะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!